นะครับ
เอาไปแล้วครับโอ้โหอัปเปอร์คัตซ้ายครับนักมวยจากประเทศตุรกีเออร์เดมดินเซอร์
ตัวแทนจากเมืองช้างจังหวัดสุรินทร์ครับรายนี้ครับยอดชาย K1 มวยไทย
ชกให้เต็มที่ ชกตามกติกา มีน้ำใจในกีฬาคำตัดสินของกรรมการให้ถึงที่สุด ขอให้ทั้งคู่โชคดีเข้ามุม
ติดตามครับคู่ที่2ครับ ครับต้องขยับเข้าหาครับยอดชาย ชื่อเขาชื่อยอดชายครับจะเป็นยอดชายได้หรือเปล่า
ยอดชาย28โอ้โหจะกระโดดเตะครับ เข้าไปแล้วจิ้มขวา ใจสู้จริงๆครับยอดชายอ้าวโดนเหวี่ยง
โอ้โห แถวห้วยขวางนี่เองครับ จิตติยิมนี่น่าจะเป็นยิมแรกๆของประเทศไทยนะครับ ที่เปิดรับชาวต่างชาติครับ
นี่แหละครับผลผลิตของเขาเลยครับ สร้างนักมวยที่แข็งแกร่ง โอ้ฮุกซ้ายน่ากลัวครับ
หน้าตาหล่อด้วยครับแล้วดูตุรกีต่อยมวยนะครับ
เอาไปแล้วครับโอ้โหอัปเปอร์คัตซ้ายครับ
ชื่อเขาชื่อยอดชายจะตกเวทีอยู่แล้วครับอ้าวกลิ้งกลับเข้ามา ว้า ยังไงก็ต้องโดนนับ8ครับ
โอ้น่ากลัวแทนเลยครับเออร์เดมดิเซอร์ขยับเข้าไปถีบนำไปก่อนครับขวาเกร็งไว้แน่นครับ
ครับไล่คำแล้วงัดงัดงัดโอ้โห เป่าออสตีลังกาครับเรียบร้อยครับแม่
หลับครับ โอ้โหหนักจริงๆครับ
หลับพริมเลยครับแม่ดูครับ เล่นละครหนังอินเดียทางช่อง8สบายๆเลยครับหน้าตาหล่ออีกต่างหากครับ เออเดมดินเซอร์จิตติยิม
นี่ครับสภาพของยอดชายเควันมวยไทยยิมครับโอ้โหโดนไปจังจริงๆครับตั้งแต่นับแรกเลยครับ อัปเปอร์คัตแล้วก็มาโดนนับที่สองนี่หลับไปเลยครับ
นี่ครับโค้งคำนับอีกทีครับดูภาพช้าๆชัดๆครับ
โอ้โห
โอ้โหสามหมัดนี้จัดไปเลยครับ ไม่ใช่สามหมัดสะบัดไม้นะครับดูครับสามหมัดที่เข้ากระโดงคางครับ งัดทั้งงัดทั้งงัดแล้วก็ตบด้วยขวาครับงัดงัด งัด ตบด้วยขวาครับงัดอีกทีครับโอ้ยเพื่อความชัวร์ครับ1 2 3 4
โอ้โห
โอ้โหสามหมัดนี้จัดไปเลยครับ ไม่ใช่สามหมัดสะบัดไม้นะครับดูครับสามหมัดที่เข้ากระโดงคางครับ งัดทั้งงัดทั้งงัดแล้วก็ตบด้วยขวาครับงัดงัด งัด ตบด้วยขวาครับงัดอีกทีครับโอ้ยเพื่อความชัวร์ครับ1 2 3 4
Beautiful punching for the knockout in round number one here. Please give it up for our winner from the blue corner.
และผู้ชนะครับเออร์เดมดิเซอร์จากตุรกีน็อกยอดชายเควันมวยไทยยิม